เมื่อชาติปางก่อนนะครับเราก็ได้ยินข่าวมาว่า Intel เนี่ยจะมีการเปลี่ยนชื่อตระกูลของ Product เขานะครับจาก Core i ไปเป็น Core Ultra นะครับและหลังจากนั้นเราก็ได้ยืนยันมาว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่าทาง Intel ออกมาให้ข้อมูลทั้งหมดเองเลยนะครับโดยที่ล่าสุดนี้นะครับก็เหมือนว่าจะเปิดตัวมาแล้วเพียงแค่ว่ายังไม่ได้แสดงในเรื่องของประสิทธิภาพให้เราออกมาดูเท่านั้นเองนะครับจนกระทั่งวันนี้ฮะเราได้เห็นแล้วนะครับว่าผลทดสอบมันออกเป็นยังไงนะครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะครับยุคนี้มันเป็นยุคของโน้ตบุ๊กและอุปกรณ์พกพานะครับประมาณว่าหลังจากช่วงนี้ไปนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะตีตลาดขายได้ดีกับพวก PC Desktop อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Intel เนี่ยจะเริ่มโฟกัส Product Intel Core Ultra กับกลุ่มโน้ตบุ๊กก่อนนะครับในไม่กี่วันนี้นะครับประมาณวันที่ 14 ธันวาคมเนี่ยครับ Intel เนี่ยจะมีการเปิดตัว Processor Intel Meteor Lake อย่างเป็นทางการแล้ว และจะใช้ชื่อตระกูลว่า Core Ultra ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก่อนถึงตอนนั้นครับวันนี้มีผลทดสอบออกมาให้ดูกันแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันหลุดก่อนที่ Intel จะเปิดตัวจริงว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับโดยที่อันนี้นะครับเป็นโพสต์นะครับจากโซเชียลมีเดียของจีนนะครับเว่ยป๋อนะครับได้มีผู้มาลงรูปนะครับและสเปคของโน้ตบุ๊ก Galaxy Book 4 รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวเช่นกันของทาง Samsung นะครับเราคิดว่าน่าเป็นรุ่นแรกๆ ที่มีการเอา Intel Core Ultra นี้มาใช้นะครับซึ่งโปรเซสเซอร์ภายในของเขานะครับก็เป็น Intel Core Ultra 9 รหัส 185H นะครับที่ใช้สถาปัตยกรรม Meteor Lake นี้นะครับลองดูดีๆนะครับอย่างแรกก็จะเห็นว่า Layout ภายในของตัวโน้ตบุ๊กเขาเนี่ยมันก็เป็นหน้าตา CPU ซึ่งรูปทรงของหน้าตา CPU มันเนี่ยมันเหมือนกับที่แบบคาดคะเนเหมือนกับที่กราฟิก render มาให้เราดูนานแล้วนะครับแต่ว่าจากตรงนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมึงเอาอะไรทาซิลิโคนมาเนี่ยทำไมมันถึงได้ดูเละเทะอุบาทว์อย่างนี้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาอาจจะตั้งใจเอาซิลิโคนมาทาให้มันเยอะๆเพื่อจะได้บังไอ้พวก IC บังไอ้พวกทรานซิสเตอร์อะไรต่างๆไม่ให้เราเห็นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้าทาอย่างนี้มาจากโรงงานก็ทุเรศไปหน่อยผมคิดว่าไม่น่าใช่น่าจะทาไว้เพื่อบังอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้แหละครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะเห็นว่ามีการลงตัว CPU Z มาด้วยนะครับว่าหน้าตาของเขาเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็จะเห็นว่า codename ขึ้นเป็น Meteor Lake จริงนะครับแล้วก็ไอ้ตรงช่องเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยมันเป็น 7 นะครับซึ่งก็ Intel เนี่ย7 นาโนเมตรไม่ได้หมายความว่าเป็น Intel 7 นะครับ Intel 7 คือ 10 นาโนเมตรอันนี้น่าจะเป็น Intel 4 มากกว่านะครับที่เป็น 7 นาโนเมตรที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ย Ultra 9 185H รหัส ES ต่อท้ายแปลว่าเป็น Engineering Sample เป็น Product ที่วิศวกรเอามาทดลองก่อนเอามาขายจริงอย่างนี้เลยนะครับก็คือตัวนี้มันเป็น ES อยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่หลุดมาจากจีนเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกโรงงานผลิตอะไรอย่างนี้เอามาให้ดูกันนะครับส่วนค่า clock speed จะเห็นว่าตัวคูณเนี่ยดันได้สูงสุดประมาณ 51 ก็คือ 5,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เยอะมากนะตัวคูณสำหรับตัวโน้ตบุ๊ก CPU ที่มัน 5 กิกกว่าๆเนี่ยจัดว่าทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าด้าน core นะครับมี 6P 8E แล้วก็ 2 LP นะครับ LP ที่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร low power หรือเปล่านะ ถ้าใครทราบช่วยบอกมาหน่อยนะ เพราะว่าณเวลานี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลที่เป็น Official อะไรออกมาแต่อย่างใดนะครับ ส่วน thread ทั้งหมดเนี่ย 22 thread นะครับ โดยรวมแล้วก็จัดว่าเป็น processor notebook ที่มีจำนวน core มาเยอะเช่นกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ 6 performance core 8 efficient core แค่นี้ครับ ก็จัดได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาได้ทั้งการเล่นเกมนะครับ ได้ทั้ง efficient ประหยัดพลังงานนะครับ และ 2 LP เนี่ยอาจจะมาเสริมงานอื่นๆ ที่อาจจะประหยัดพลังงานกว่านี้อีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต่อมาฮะก็จะเห็นว่ามี benchmark ของตัว CPU Z ออกมาให้เห็นด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า Single อยู่ที่ 760 กว่าๆแล้วก็ Multi ที่ 8,000 กว่าๆนะครับ โดยตรงนี้ก็ทำคะแนนได้ใกล้เคียงกับตัว Ryzen 7 7700X ของฝั่ง Desktop นั่นเอง ก็จัดว่าทำได้ดีนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่ทำคะแนนออกมาได้ประมาณนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันไม่มี benchmark อื่นอะไรออกมานะ เพราะว่าทางผู้โพสต์เนี่ยเขาโพสต์มาเลยนะว่า ขี้เกียจเลยไม่ได้ benchmark อื่นให้ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรื่องประสิทธิภาพอะไรเต็มร้อยนะครับ เพราะว่าการที่เราดู benchmark เดียวอย่างเช่น benchmark ของตัว CPU Z เนี่ยมันไม่สามารถบอกอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ มันได้เห็นคะแนนเทียบตัวอื่นก็จริง แต่ว่าพอไปใช้งานจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตามนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจากสเปคแล้วเนี่ยไอรหัส 185H ตัวนี้ครับมันก็จะเหมือนกับ 13980HX อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือรหัส H เป็นรหัสของพวกโน้ตบุ๊กที่มันเป็น High Performance เช่นโน้ตบุ๊ก Workstation หรือว่าโน้ตบุ๊กเล่นเกมนั่นเองนะครับ เพราะ Intel เองมันก็มีหลายรหัสใช่ไหมรหัส U ประหยัดพลังงาน รหัส P ก็อาจจะมี flexibility ขึ้นมาที่มากหน่อย แล้วก็รหัส H เนี่ยจะเป็นพวกโน้ตบุ๊กที่มันขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นรหัส H แล้วก็ TDP ที่ประมาณ 45 วัตต์ ก็น่าจะเหมือนกับพวกโน้ตบุ๊ก gaming อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับการ์ดจอที่เขาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น RTX 4070 นะครับสำหรับ Galaxy Book 4 นะ แต่ว่าตัวที่เอามาขายจริงในไทย หรือว่าจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะยังไม่ต้องมาอธิบายเรื่องอะไรนี้กันมากนะครับระบบความร้อนของเขานะครับเป็น Vapor Chamber นะครับรอบนอกตัวเครื่องก็รองรับการชาร์จ USB PD 3.1 โดยที่ชาร์จ 140 วัตต์นะครับ โดยเฉพาะแล้วนะครับเนี้ยก็แปลว่าไอ้ Galaxy Book 4 เนี่ยมันก็ได้เป็น segment ของโน้ตบุ๊กในระดับที่ gaming หรือว่า Workstation ก็ได้ เพราะว่าดูจาก CPU แล้วดูจากการ์ดจอแล้วมันก็ทำประสิทธิภาพออกมาได้น่าประทับใจทั้งคู่นะครับ ส่วนถ้าใครอดใจรอไม่ไหวนะครับไอตัว Intel Meteor Lake เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ก็รอดูวันที่ 14 นี้นะครับ และอีกอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คือในเรื่องของ AI PC นะครับ เพราะว่าพร้อมกับที่เปิดตัว Meteor Lake เนี่ย Intel เขาจะพูดถึง AI PC ด้วย เพราะว่าไอ้ processor Meteor Lake หรือว่า Intel Ultra Core Ultra เนี่ยมันเกิดมาเพื่อยุคของ AI PC โดยเฉพาะ แต่ว่า AI PC คืออะไรนั้น เราต้องรอดูกันต่อไปครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าการมาถึงของ Intel Meteor Lake เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากกว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าหลาย ๆ รุ่นที่ผ่านมาอย่างที่เห็นนะครับก็คือ Intel เขาเนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวโปรเซสเซอร์ที่มันเป็นสถาปัตยกรรมใหม่อะไรจริงจังขนาดนั้นนะครับทั้งฝั่งเดสก์ท็อปทั้งฝั่งโน้ตบุ๊กเลยแต่พอตอนนี้เราได้เห็น Meteor Lake มามันเป็นการใช้เทคโนโลยีการผลิตอันใหม่จริงๆของ Intel นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีการนำเสนอ AI PC เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอีก category หนึ่งของคอมพิวเตอร์เลย อาจจะไม่ใช่แค่ว่า Thin and Light Notebook Gaming Notebook อะไรอย่างนี้แล้ว แต่ว่าเป็น AI Notebook ซึ่งมันจะมีอะไรเข้ามา อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่าในงาน CES เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วนะครับว่า Intel Meteor Lake แล้วก็ AI PC ของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับ ทางทีมงาน OverclockZone ก็จะมีการบินไปที่ Las Vegas ในงาน CES เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลนำ footage นำผลทดสอบมาฝากครับว่า Intel Meteor Lake ไอตัวใหม่เนี่ย Core Ultra ทั้งหลายเนี่ยมันจะอลังจริงหรือเปล่า